สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง b&m channel นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำสีนะครับทำสีฝาครอบคลัตช์นะครับฝั่งคันสตาร์ทนะครับ เป็นฝาตัวนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาหยอดสีนะครับ สีแดงนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็มี สีแดงนะครับ อันนี้นะครับเป็นสี เคลือบนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับสีแดงนะครับนี่ครับราคา 25 บาทนะครับ ซื้อมาจากร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ กระป๋องเล็กนะครับ ไม่ต้องบรรยายมากตัวนี้นะครับ เพื่อนๆไปซื้อมาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝานะครับ ไขควงปากแบนนะครับ ไว้งัดฝามันนะครับนี่ครับ แล้วก็นี่เลยครับไม้จุ่มฟันนะครับ จะใช้ไม้จุ่มฟัน จุ่มสีแล้วก็หยอดตรง ร่องนะครับคำว่า HONDA นะครับ เดี๋ยวเรามา เริ่มทำกันเลยนะครับ ยังไงผมก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ